สวยงามอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในตรงที่ป้าอ้น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บดอกของกระเทียมโทนป่านะคะ เรามาดูกันค่ะหลังจาก1เดือนผ่านไปที่ป้าอ้นเก็บต้นอ่อนรอบที่แล้ว มาดูว่าวันนี้มันโตขึ้นขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะทุกคนดอกกำลังพอกินค่ะ ว่าแล้วเราก็หักเลยนะคะ อย่ารอช้าฟังเสียงกันค่ะ ฟังเสียงหักกระเทียม เสียงนกร้อง เสียงเด็กเล่น คือธรรมชาติหลายค่ะป้าอ้น คนเดินจูงหมามาหันมายิ้มให้ป้าอ้น นี่ค่ะสวยค่ะ มารอบหน้าก็บานแล้วนะคะ เก็บต่อค่ะ กระเทียมป่าก็ของชอบป้าอ้นนะคะกระเทียมดอกกระเทียมโทนป่าค่ะ เสียงเด็กน้อยมาเดินป่า ป้าอ้นเก็บไปทีไรกินหมดทุกทีเลยนะคะ ไม่มีแช่ตู้เย็นไว้ ไม่มีแบ่งเพื่อนด้วยค่ะ เพราะว่ามันแซ่บ รุ่นนี้ก็ยังอ่อนอร่อยแซ่บ ยอดนี้อวบมากค่ะ ดอกอวบๆเลยค่ะ อาจจะกลมกลืนกับใบหญ้านิดนึงนะคะ ดูค่ะ ตรงนี้ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ หักค่ะหัก ไอ้ที่หักดังก๊อบเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันอ่อนแล้วค่ะ ถ้าหักต่ำกว่านี้มันจะ เหนียวเหนียวแล้วก็แข็งกินไม่ได้นะคะ เพราะอ้นหักเอาอันเนี้ยค่ะ ยอดที่พอกินได้เลย ทั้งต้นอ่อนและทั้งดอกมันจะหวานเหมือนกุ้ยช่ายบ้านเราไหมคะ น่าจะนะป้าอ้นว่า สวยงามอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในตรงที่ป้าอ้นเด็ดยอดอ่อนๆรอบที่แล้วนะคะ ไปค่ะ กลุ่มตรงนี้อยู่ในร่มนะคะ สงสัยกวางมาเหยียบมั้งนี่ต้นล้มหมดเลย ยังอ่อนอยู่ค่ะ อันนี้ป้าอ้นเก็บทั้งต้นมันไปด้วยนะคะ ไปผัดตับ อร่อยค่ะ ส่วนตัวป้าอ้นนะคะป้าอ้นว่าเจ้าตัวนี้ไปผัดตับอร่อยกว่า กระเทียมฝรั่งอีกอันหนึ่งนะคะ ยังอ่อนอยู่ค่ะ เสียดายตัวอะไรเนาะมา ทำไมมันล้มจังซี่ล่ะคะ อันนี้จะหวานอร่อยมากค่ะ เสียงนกร้อง โอ้ยเนาะดูค่ะมันล้มอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรเหรอ ดึงต้นออกมา ดอกอ่อนๆอร่อยค่ะอุ้ย หักมาหักโดนตรงแก่ต้องหักตรงที่มันยังอ่อนนะคะ นี่ นี่ค่ะเอาไปลวกจิ้มน้ำ อะไรนะกิบกะ ขนมจีนน้ำยาโอ้ยอร่อยนักแลแซ่บหลายค่ะ กลุ่มนี้ได้กำหนึ่งค่ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และคำแนะนำดีๆ ที่ให้ป้าอ้นนำไปปรับปรุงแก้ไขในการทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกๆวันมีแต่ความเบิกบาน สวัสดีจ้า